สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับรายการที่เรียกว่าจะเจาะลึกทุกเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันจากรายการ The Voice เสียงจริงตัวจริง ที่นี่คือ
V Reporter
Reporter Presented by The Base Condominium ครับ
แน่นอนที่สุดนะครับพี่โจ
อะไร
อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์ที่สองแล้วที่เราออกอากาศรายการ
อ่า ใช่
The Voice เสียงจริงตัวจริงผ่านทางช่องสามนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยกระแสตอบรับแรงมาก
กับ นี่คือรายการที่แบบคนไทยรอมานานว่าแบบอยากจะกลับมาดูรายการที่กลับไปสู่เรื่องราวของการฟังอย่างเดียว เสียงร้องที่แบบใช่จริงๆ
ใครก็ตามนะครับที่อยากจะไป follow ใน Twitter
ครับ
ก็สามารถที่จะไป follow กันได้นะครับที่ at the voice Thai
อ่า at The Voice Thai
พิมพ์ ตรงๆเลยนะฮะ The Voice Thai พิมพ์ติดกันเลย
อืม
แล้วคุณจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวทั้งหมดแต่ที่แน่ๆหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับพี่สาวคนนี้จะบอกว่าเสียงมีเอกลักษณ์มาก
ไปชมดีกว่าครับว่าผู้หญิงที่พี่โจกำลังพูดถึงคือใคร
ครับ
ไปชมครับ
ดูเลยครับ
สวัสดีค่ะปุ้ยค่ะ จิตสุดาเฮงรัศมีค่ะ อาชีพแม่บ้าน ก่อนหน้าที่จะเป็นแม่บ้านก็ร้องเพลงมาตลอดทั้งชีวิต ตั้งแต่จำความได้จนกระทั่งถึงแต่งงาน ตั้งแต่มา The Voice สามารถจะบอกได้ว่าตัวเองอายุ สี่สิบสอง ค่ะ นิสัยก็คือรักสันโดษ เงียบๆขรึมๆ ไม่รักสนุกแบบไม่เฮฮาปาร์ตี้ไม่มนุษยสัมพันธ์ก็ไม่ดีชอบอยู่คนเดียวรักสันโดษจริงๆ แต่คนอื่นเขามักจะบอกว่าพี่อะแรง ไม่รู้ด้วยหน้าตาหรือด้วยน้ำเสียงมันคงไปทางเดียวกัน แล้วพี่ก็จะกรีดอายไลเนอร์ตลอดตื่นมาพี่ก็เอาเอาละเอาอายไลเนอร์ติดไม่งั้นมันจะขาดอะไรสักอย่างก็เลย เอาผู้หญิงคนนี้จิกตลอดเวลาอะไรเงี้ย
Well, sometimes I go out by myself.
ความฝันในวัยเด็กก็คือเป็นนักร้อง ยังไม่เคยมีนึกถึงอาชีพอื่นๆเลยตั้งแต่ตัวประมาณไม่กี่ขวบหรืออะไรเงี้ยเขาถามหนูอยากเป็นอะไรคะลูกหนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
When in my head, I paint a picture. Since I'm coming home, well, my body been a mess. I miss your tender hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Oh, why don't you come on over, Valerie? Yeah, Valerie. Yeah, yeah, Valerie. Why don't you come on over, ขอบคุณค่ะ สวัสดีเป็นพิเศษสำหรับพี่คิมเจนนิเฟอร์คิม
รู้จักกันเหรอใครอ่ะ
เขาชื่อปุ้ยค่ะ
ค่ะ
เป็น
ขอบคุณค่ะจำได้
เป็นนักร้องที่ร้องกันมาตั้งแต่ สิบกว่าสิบปีที่แล้วนะ
ยี่สิบละกันพี่คิม
เมื่อกี้เมื่อกี้คือตกใจเสียงตกใจ feeling ตกใจเทคนิคหันมา ยืนอยู่อย่างเงี้ย โดน โดนมากโดนโดน
ค่ะ
ผมชอบอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าแต่งงานแล้วอะสิทำไงอะ
พี่ก้องไม่ขายของเหรอพี่ก้อง
ก็
ก้องไม่อยากได้เหรอพี่ก้อง
ทุกคนกำลังขายอยู่ก็รอ
พี่ก้องไม่เอาแล้วอะเฉยๆเลย
อ๋อยังครับผมยังไม่ได้สรุปเลยนะผม
เสียงนุ่มมากเลยค่ะตัวจริง
ขอบคุณมากครับ
อุ้ย เอ็นเอียงเลยอะ
เอ็น
ถึงเวลาต้องเลือกแล้ว เลือกใครครับ
ปุ้ยเลือกคนที่หันคนแรกแล้วกัน ใช่แล้วพี่โจอีบอย
ผมบอกแล้ว
เรารักคนเพียน
โอ้ยินดีมากยินดีมาก
ยินดีด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ลุ้นไหมครับ
ลุ้นครับ ลุ้นมากๆเลย
ลุ้นเหรอครับหันหมดเลยนะครับสี่คนนะครับ
แอบมั่นใจว่ายังไง ภรรยาต้องทำได้แน่นอน
ตอนที่โค้ชหันมา คนแรกก่อน
ค่ะ
คนแรกพี่โจ้ใช่ไหมครับใช่พี่โจ้เป็นไงตอนนั้นปุ๊บหันมา
ก็ดีใจเพราะว่าจริงๆก็คือ ทุกครั้งที่ใครถามว่าจะเลือกโค้ชอะไรเราจะเลือกโจอี้บอยอยู่แล้วเป็นคนแรก
มีเหตุผลเพราะว่า
อยากมัน แล้วเขาก็แบบโปรโมทว่าเขาจะทำให้เราเป็นที่รักได้
เรียกว่าเวทีนี้พูดตรงๆว่าเราเปิดกว้างเลยถ้าเกิดเสียงคุณใช่เนี่ย
ใช่แล้ว
ยังไงก็มานี่คือเป็นเวทีที่เรียกว่าพี่ปุ้ยใฝ่ฝันเลย
ใช่แล้วรอมานานมากเลย The Voice เข้ามาอ๋อฉันจะต้องไปเดี๋ยวนี้